มันเป็นช่วงหนึ่งคือเป็นช่วงวิกฤตเราต้องหยุดขายเพราะว่าเราขายหน้าบ้านแล้วระยะเวลาครับผมมันขายช่วงเย็น5โมงเย็นถึง5ทุ่มอย่างเงี้ยครับผมแต่มันเป็นช่วงแบบว่าติดเคอร์ฟิวด้วยเราก็เลยไม่สามารถที่จะขายได้ครับผมแล้วก็หยุดขายไปอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็แต่ว่าเราก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจว่าเฮ้ยฉันอยากขายฉันยังอยากทำร้านแล้วก็ มันประจวบเหมาะครับเราก็เริ่มตระเวนหาเราก็เริ่มเลย เริ่มจากมีเงินอยู่ก้อนเนี่ยก้อนสุดท้ายของเราเลยอะครับผมที่จะลงทุนตรงเนี้ยอะไรเงี้ยตอนช่วงที่จะเปิดอะก็มันเป็นช่วงที่ประกาศอีกเหมือนกันว่าต้องล็อกดาวน์กะทันหันตอนช่วงประมาณตี 1เนี่ยที่รุ่งขึ้นต้องล็อกดาวน์เราก็เอาไงดีว่ามันจะทำไงต่อดีเงี้ยแต่ว่าเราก็คุยกับ partner แล้วว่าไม่ได้มันต้องต่อมันต้องทำเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วโอเคลุยเปิดขายแค่เฉพาะหน้าร้านด้วยนะแต่ว่ากลายเป็นแบบ feedback ลูกค้าดีมากลูกค้ามากันแบบไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าที่เขารอคอยร้านของเราอยู่แล้วว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะกลับมาเปิดกับลูกค้าตัวใหม่คนใหม่ๆ target ใหม่ๆที่เขาอยากจะลองมาชิมอย่างเงี้ยผมก็กลายเป็นกระแสขึ้นมาจนแบบวันแรกๆเราก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันสินค้าแป้งเปิ้งเรายังตีไม่พอเลยอย่างเงี้ยผมจนเรารับมือโอเควันหนึ่งว่า ลูกค้าประมาณนี้เราก็เลยเตรียมสต็อกของได้เพียงพอกับฐานลูกค้าครับผม